ร้านเจ๊แขกนะครับเจ้าของดูสร้อยคอก็รู้แล้วว่ารวยเพราะทำร้านนี่ใช่ไหมขาหมู
ขอบคุณมาก
สุดยอดแล้วก็
ขอบคุณมาก
ผัดกะเพราทำไมรสชาติกลมกล่อมในขนาดนี้ สุดยอดมาก
ทำเองทำเองต้องทำเองทุกอย่าง
ครับ ทำเองทุกอย่างโอ้โห
เดี๋ยวจะทำมีแบบมีตู้มีแบบข้าวแกง
อ๋อ
ราดสองอย่างสามอย่างไปกำลังสั่งเครื่องเนาะ กำลังสั่งเครื่องแบบมันจะร้อนหมดทั้งวัน
เชิญมาอุดหนุนนะครับร้านเจ๊แขก
แขกเกษตรสมบูรณ์เกษตรสมบูรณ์
หนองสองห้อง เกษตรสมบูรณ์
ครับสมบูรณ์
โอ้โหครับผมดูสร้อยคอก็รู้ว่า <laughs> ของเขาดีจริงๆสุดยอดครับผม
ขอบคุณมาก
ขาหมูร้านเจ๊แขกหนองสองห้องนะครับโอ้โหรับรองความอร่อยพวกเราดูสิครับขาหมูเน้นๆเลยนะครับเนี่ยน่ากินสุดๆเลยดูเครื่องเคียงของเขาสิครับนี่คือเครื่องเคียงของเขาขาดไม่ได้ก็คือพริกและก็ กระเทียม ตรงนี้มีน้ำซุปนะครับโอ้โหน้ำซุปนี่พอเหมาะพอดีนะครับยกสดได้เลยจากนี้ก็คือนี่เลยครับน้ำราด ของเขาดูสิครับโอ้ถ้าราดลงไปนะครับดูนะฮะ ฟ้าบเข้าให้ <laughs> เข้ากันดีเป็นปีเป็นคลุยเลยทีเดียว กะเพราหมูไข่ดาวร้านเจ๊แขกนะครับหนองสองห้องดูสิครับอันนี้ก็รับรองความอร่อยเช่นกันนะครับ กะเพราหนองสองห้องเจ๊แขก <laughs> ละมุนลิ้น